จงดลบันดาลให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขภละ มีสุขภาพสุขภาพแข็งแรงนะครับ และก็ขอให้ทุกท่าน จงร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญในชิคาโกนี่เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณ คุณพ่อจุรินทร์แล้วก็คุณแม่มาลีนะคะธัญเศรษฐ์นะคะซึ่ง ค่ะ ค่ะคำอวยพรของคุณพ่อเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะแล้วก็ขออวยพรทุกท่านที่อยู่ในวันเกิดนะคะ Happy Birthday ด้วยค่ะ ก่อนคุณพ่อไปนะคะ ยังไงก็ขอเชิญจับฉลากรางวัลใหญ่เลยนะคะ ขอเชิญช่วยจับรางวัลใหญ่เลยนะคะไหนๆก็ ลุกขึ้นมาแล้วก็ขอเชิญ
คุณพ่อค่ะ หมายเลขห้าร้อยนะคะ จับเบอร์ห้าร้อย
มีมีเบอร์เจ็ดร้อยตรงนี้คนหนึ่งนะคะแล้วก็ห้าร้อยอยู่คนนึงนะคุณพ่อถ้ายังไงอ่านผิดอ่านถูก
อยากรู้ว่าคำอวยพรศักดิ์สิทธิ์ไหม
อ้าว
จับเบอร์ห้าร้อยเดี๋ยวเป็นเศรษฐีแล้วเราก็ใจบุญด้วยนะ
เชิญเลยค่ะ
บอกไว้ก่อน
รางวัลที่สามก่อนนะคะ เป็น Digital Frames นะคะรางวัลที่สามนะคะ ท่านผู้โชคดีนะคะ หมายเลข สาม ศูนย์ ห้า ของคุณพ่อเองเปล่าคะเนี่ย เดี๋ยวดูพิสูจน์ก่อน ไม่มีของแท้เปล่าคะเนี่ย
สามศูนย์ห้าครั้งที่หนึ่ง
สามศูนย์ห้ามีไหมคะ
สามศูนย์ห้าครั้งที่สอง
เชิญค่ะเชิญค่ะ
โอ้มาแล้ว แหมเกือบจะเข้าสาม
เชิญค่ะเชิญ แผนกรางวัล นี่ค่ะเชิญคุณพ่อคุณพ่อมอบเลย ขอเสียงปรบมือนะคะขอบคุณมากค่ะ กติกาว่าได้ได้กรอบรูปอันนี้ไปแล้วต้องเอารูปของงานนี้ไปใส่ทั้งหมดนะคะ รางวัลที่สอง เป็นปากกาทิฟฟานี่ค่ะ เชิญคุณพ่อจับเลยค่ะ
ผมไม่ได้ตีผมก็ไม่ได้ตีแล้ว